นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาศึกษานะครับ การทำงานของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแบบต่างๆนะครับว่า มันมีกี่แบบมันทำงานอย่างไรบ้าง นะครับ ส่วนเดี๋ยววัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เริ่มเลยนะครับ จากภาพนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ของรถ Honda NSR 150cc นะครับเป็นเครื่องยนต์2จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ นะครับ ในยุคแรกๆนะครับของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยนะครับเขายังไม่มีการใส่อะไหล่ตัวนี้เข้ามานะครับตัวนี้ก็คือตัวเทอร์โมสตัต หรือที่ช่างบ้านเราเรียกกันติดปากว่าวาล์วน้ำนะครับยุคแรกๆยังไม่มีตัวนี้นะครับ นะฮะ เรามาดูก่อนว่าส่วนประกอบของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมีอะไรนะครับที่มันต้องมีแน่ๆเลยก็คือมันต้องมีหม้อน้ำ นะครับมันจะต้องมีปั๊มน้ำ นะครับแล้วมันก็จะต้องมีพวกท่อยาง นะแล้วก็จะต้องมีถังน้ำสำรองนะครับ ระหว่างหม้อน้ำไปที่ถังน้ำสำรองนะครับก็จะมีท่อระบายน้ำนะครับหรือท่อส่งน้ำมันไปที่ถังน้ำสำรอง ในเครื่องยนต์ที่เป็นปกติอยู่นะครับ น้ำเนี่ยนะครับก็คือจะอยู่เต็มในหม้อน้ำแล้วก็เต็มในเครื่องยนต์ ผมขออนุญาตเรียกว่าน้ำอยู่เต็มระบบ นะฮะมีน้ำอยู่เต็มระบบ เมื่อเรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็ไม่หมุน เพราะฉะนั้นปั๊มน้ำตัวนี้ก็จะไม่หมุนด้วย นะทุกอย่างคือยังคงนิ่งสนิทอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ติดแล้ว ปั๊มน้ำตัวนี้ จะถูกขับให้หมุน เมื่อปั๊มน้ำตัวนี้มันถูกขับให้หมุนปั๊มน้ำนะครับจะดูดน้ำจากหม้อน้ำนะครับทางด้านล่างของหม้อน้ำซึ่งเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนะน้ำเนี่ยจะถูกดูดเข้าไปที่ปั๊มน้ำ หลังจากนั้นปั๊มน้ำนะครับจะดันน้ำหรือส่งน้ำออกนะครับไประบายความร้อนที่รอบๆกระบอกสูบ นะดังนั้นอุณหภูมิของน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้น หลังจากนั้นน้ำก็จะถูกดันต่อไประบายความร้อนที่ฝาสูบ อุณหภูมิของน้ำก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก น้ำที่มีอุณหภูมิสูงก็จะถูกปั๊มน้ำนะครับดันออกจากทางฝาสูบกลับเข้าไปที่หม้อน้ำนะครับผ่านทางหม้อน้ำท่อนบน วันนั้นน้ำที่ออกมาทางท่อนี้จะเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูง น้ำที่มีอุณหภูมิสูงนะครับก็จะวิ่งไปที่หม้อน้ำแล้วที่หม้อน้ำจะมีหลอดน้ำแล้วก็จะมีครีบหรือรังผึ้ง ดังนั้นเมื่อมีลมมาปะทะหรือพัดผ่าน นะความร้อนก็จะถูกลมเนี่ยพัดพาเอาออกไป ผมสรุปง่ายๆว่าในระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบนี้นะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์น้ำที่อยู่ในระบบเนี่ยนะครับจะวนตามลูกศรตามภาพนี้ทันทีเลย ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์จะมีอุณหภูมิเย็นอยู่หรือต่ำอยู่ก็ตามน้ำจะวนทันที ดังนั้นกว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์เนี่ยจะร้อนถึงอุณหภูมิใช้งานเนี่ยนะครับต้องใช้เวลานานพอสมควร ซึ่งตอนที่เครื่องยนต์มันเย็นอยู่นะครับโลหะชิ้นส่วนต่างๆมันยังหดตัวอยู่ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วใช้รอบเครื่องยนต์สูงๆเนี่ยมันก็จะเกิดการสึกหรอพอสมควร นะครับ ทีนี้เมื่อเราขับรถใช้งานต่อไป น้ำที่อยู่ในระบบเนี่ยนะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็จะเกิดแรงดันสูงขึ้น แรงดันของน้ำที่อยู่ในระบบเนี่ยนะครับจะถูกดันผ่านวาล์วตัวหนึ่งที่อยู่ในฝาหม้อน้ำนะครับไปดูจากคลิปเก่าของผมได้นะครับ น้ำก็จะถูกดันผ่านวาล์วนะครับวิ่งออกมาทางท่อระบายน้ำล้น แล้วก็เอาน้ำเนี่ยนะครับมาเก็บสำรองไว้ที่ถังน้ำสำรอง เพราะฉะนั้นระดับน้ำในถังน้ำสำรองเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย เมื่อเราวิ่งถึงจุดหมายปลายทางนะครับแล้วเราดับเครื่องยนต์อุณหภูมิเครื่องยนต์จะลดลง นะครับในหม้อน้ำตอนนี้น้ำไม่เต็มระบบแล้วนะครับจะมีช่องว่าง ไอ้ช่องว่างที่มันอยู่ในหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีสภาพเป็นสูญญากาศ ดังนั้นบรรยากาศปกติที่มันอยู่รอบๆถังน้ำสำรองเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าไปดันน้ำจากถังน้ำสำรองเนี่ยให้ไหลกลับผ่านท่อระบายน้ำล้นเนี่ยนะครับผ่านวาล์วอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในฝาหม้อน้ำ นำน้ำเนี่ยนะครับกลับคืนมาที่หม้อน้ำอย่างเก่า นะนี่คือระบบระบายความร้อนแบบแรกนะครับที่ใช้กันในยุคแรกๆของมอเตอร์ไซค์ในบ้านเรา นะครับไม่มีตัวนี้นะครับไม่มีตัวเทอร์โมสตัตหรือวาล์วน้ำตัวนี้นะครับ การทำงานจะเป็นอยู่อย่างนี้ นะเดี๋ยวเราไปดูอีกแบบหนึ่งนะครับว่าเขาพัฒนาการทำงานเป็นอย่างไรสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับเรามาดูในแบบที่2นะครับ ก็เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแต่ตอนนี้นะครับจะมีการใส่อะไหล่หรืออุปกรณ์เข้าไปอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวเทอร์โมสตัทหรือตัววาล์วน้ำ นะครับแล้วก็มีการติดตั้งพัดลมไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับจากภาพนี้คือรถ Honda Nova Sonic นะครับ การทำงานของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบนี้ทำงานอย่างไรนะครับเราก็สมมติก่อนว่านะครับตอนนี้มีน้ำอยู่เต็มระบบ นะครับระบบนี้ยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับเครื่องยนต์หมุน ปั๊มน้ำตัวนี้จะถูกขับให้หมุนนั้นปั๊มน้ำก็จะหมุนไปพร้อมกับเครื่องยนต์ น้ำก็จะถูกดูดจากทางหม้อน้ำท่อนล่างเข้ามาที่ปั๊ม แล้วจากปั๊มก็จะส่งน้ำเนี่ยนะครับดันไประบายความร้อนที่รอบๆกระบอกสูบกับฝาสูบ น้ำที่ออกจากกระบอกสูบจากฝาสูบเนี่ยนะครับจะถูกส่งไประบายความร้อนที่หม้อน้ำ แต่เนื่องจากว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีการติดตั้งตัวเทอร์โมสตัทหรือวาล์วน้ำปิดเอาไว้อยู่ ซึ่งไอ้วาล์วน้ำตัวเนี้ยตอนที่อุณหภูมิเครื่องยนต์หรืออุณหภูมิน้ำเนี่ยมันเย็นอยู่ มันจะปิดตัวมันเอง ดังนั้นน้ำไม่สามารถวิ่งผ่านวาล์วน้ำเนี่ยนะครับไประบายความร้อนที่ หม้อน้ำได้ นะครับแต่น้ำเนี่ยคืออยู่เต็มระบบนะครับแต่น้ำเนี่ยยังวนไม่ได้เพราะ วาล์วน้ำตัวเนี้ยยังคงปิดอยู่ ทีนี้เมื่อเราขับรถหรือเราใช้งานต่อไปอุณหภูมิเครื่องยนต์เอ่ยอุณหภูมิน้ำเอ่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิน้ำหรืออุณหภูมิเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันร้อนถึงจุดที่ผู้ผลิตเขาสร้างวาล์วน้ำเนี่ยนะครับเขากำหนดมา วาล์วน้ำตัวเนี้ยมันถึงจะยอมเปิดตัวมันเอง ให้น้ำเนี่ยนะครับไหลผ่านตัวมันแล้วไประบายความร้อนที่ตัวหม้อน้ำได้ ดังนั้นในตอนที่เครื่องยนต์มันเย็นอยู่นะครับน้ำไม่สามารถวนอย่างนี้ได้นะครับวนไม่ได้เพราะวาล์วน้ำปิด แต่เมื่ออุณหภูมิถึงวาล์วน้ำเปิด น้ำถึงจะวนได้นะครับตามลูกศรตามในภาพอย่างนี้ นะครับแล้วเช่นเดิมครับเมื่ออุณหภูมิเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำสูงขึ้น น้ำที่อยู่ในระบบเนี่ยนะครับจะเกิดแรงดัน มันก็จะดันผ่านวาล์วตัวหนึ่งที่อยู่ในฝาหม้อน้ำเอาน้ำเนี่ยนะครับไปเก็บไว้ที่ถังน้ำสำรอง นะครับ แล้วถ้าเกิดเรายังคงใช้งานต่อไปอุณหภูมิเครื่องยนต์เพิ่มสูงขึ้น นะถึงแม้ว่าวาล์วน้ำจะเปิดแล้วนะครับแต่การระบายความร้อนเนี่ยระบายไม่ทัน พัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็จะหมุนให้เองโดยอัตโนมัติ นะครับเพราะว่ามันมีตัว thermo switch อยู่ตัวหนึ่งนะผมขออนุญาตนะครับนี่นะฮะ ตัว thermo switch ก็คือตัวนี้นะครับนี่นะฮะตัวนี้นะครับนี่คือของโซนิกคือตัวนี้นะครับ thermo switch นะ ไฟเนี่ยนะครับมันจะวิ่งผ่านพัดลมนะครับวิ่งผ่านพัดลม แล้วก็ไปลงกาวที่ตัว thermo switch ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่ เพราะนั้นพอไฟมันวิ่งผ่านพัดลมแล้วลงกาวได้นะครับ มอเตอร์พัดลมก็จะหมุน ถ้าพัดลมเนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังหม้อน้ำเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าพัดลมดูด นะมันก็จะช่วยดูดเอาความร้อนนะครับออกจากหม้อน้ำ นะครับ และเมื่อพัดลมหมุนดูดเอาความร้อนออกจากหม้อน้ำอุณหภูมิของน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะลดลง พอมันลดลงปุ๊บไอตัว thermo switch ที่ติดตั้งอยู่ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะไม่ยอมปล่อยไฟลงกาวให้ เมื่อไฟวิ่งผ่านพัดลมนะครับแต่ลงกาวไม่ได้พัดลมก็จะหยุดหมุน เพราะนั้นในระบบระบายความร้อนแบบนี้นะครับก็คือจะมีตัวเทอร์โมสตัต นะครับปิดเอาไว้ตอนที่อุณหภูมิเครื่องยนต์ยังคงต่ำอยู่ และจะเปิดให้เมื่ออุณหภูมิร้อนถึงจุดที่กำหนด เมื่อผ่านการใช้งานไปตัวเทอร์โมสตัตตัวนี้อาจจะเสียได้นะครับ นะจะเสียในลักษณะปิดตายหรือเปิดค้างอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอเสียในลักษณะปิดตาย เพราะฉะนั้นเมื่อตัวเนี้ยเสียปิดตายปุ๊บถึงแม้ว่าเครื่องยนต์คุณจะร้อนแล้วก็ตามนะครับน้ำไม่สามารถวนไปตามระบบได้ ส่งผลให้อุณหภูมิเครื่องยนต์สูงขึ้นนะจนเครื่องยนต์ฮีทแล้วก็น็อกเกิดความเสียหายนะนี่คือระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบที่2นะครับที่ผมนำเสนอนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้อยู่ในพวกรถออโต้หรือรถสายพานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้นะครับจะนำมาจากของรถ Honda Click นะครับเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับแล้วก็มีตัวเทอร์โมสตัต แต่ตัวเนี้ยจะทำงานไม่เหมือนกับแบบที่2นะครับมันทำงานอย่างไรนะครับเราดูตามภาพก่อนเลย ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์ยังคงเย็นอยู่นะครับแล้วก็มีน้ำเนี่ยนะครับอยู่เต็มระบบ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเช่นเดิมครับปั๊มน้ำตัวเนี้ยจะถูกขับให้หมุน น้ำจะวนได้เฉพาะแค่จากตัวปั๊มน้ำ ไประบายความร้อนที่รอบๆกระบอกสูบฝาสูบแล้วน้ำก็จะออกจากตรงฝาสูบนะครับกลับเข้ามาที่ท่อนี้ แต่น้ำเนี่ยนะครับยังไม่สามารถไปวนผ่านระบายความร้อนที่หม้อน้ำได้ เพราะว่าวาล์วน้ำตัวเนี้ยยังคงปิดอยู่ นี่คือตอนอุณหภูมิเครื่องยนต์เย็นนะครับหน้าตาของเทอร์โมสตัทในรุ่นนี้คือจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ นะมันอยู่ในพลาสติกนะครับ นะฮะตัวที่เห็นเป็นสีทองทองข้างในนะครับนะขายยกชุดนะครับ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ติดแต่อุณหภูมิเครื่องยนต์หรืออุณหภูมิน้ำต่ำอยู่ น้ำจะวนได้แค่จากปั๊มน้ำ ไปกระบอกสูบไปฝาสูบน้ำออกมาเสร็จแล้วก็จะวนกลับเข้าไปที่ปั๊มน้ำนะครับ น้ำในหม้อน้ำมีอยู่นะครับแต่ไปวนระบายความร้อนที่หม้อน้ำยังไม่ได้ นะครับ ทีนี้เมื่อเราขับรถต่อไปนะครับอุณหภูมิของน้ำเพิ่มสูงขึ้น นะอุณหภูมิน้ำเพิ่มสูงขึ้นไอตัววาล์วน้ำที่อยู่ในนี้นะครับในชุดของมันเนี่ยนะครับ นะมันจะเปิด พอมันเปิดทีนี้น้ำนะครับก็จะออกจากปั๊มน้ำ ไปที่กระบอกสูบไปที่ฝาสูบ แล้วน้ำที่ออกจากฝาสูบเนี่ยจะเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น ตอนเนี้ยน้ำเนี่ยถึงส่งไประบายความร้อนที่ตัวหม้อน้ำได้ จะไม่เหมือนกับแบบที่สองนะครับ มีวาล์วน้ำไหมคือมีเหมือนกันแต่การเปิดการทำงานไม่เหมือนกัน ในแบบที่สองนะครับถ้าวาล์วน้ำเปิดเมื่อไหร่คือน้ำจะวนครบระบบเลย แต่ในแบบนี้นะครับตอนเขาปิดอยู่น้ำจะระบายความร้อนแค่ กระบอกสูบฝาสูบแล้ววนกลับเข้ามาที่ปั๊ม นะครับ ถ้าวาล์วน้ำเปิดเมื่อไหร่ถึงจะส่งน้ำไประบายความร้อนที่ตัวหม้อน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถอดตัววาล์วน้ำออกนะครับมันจะมีผลนะครับน้ำมันอาจจะไม่วนไปตามระบบอย่างนี้ให้ นะส่วนตัวถังน้ำสำรองก็ทำงานเหมือนกันนะครับเมื่ออุณหภูมิน้ำอุณหภูมิเครื่องยนต์สูงขึ้น น้ำก็จะถูกดันไปที่ถังน้ำสำรอง นะแล้วเมื่ออุณหภูมิเครื่องยนต์ต่ำลงน้ำจากในถังน้ำสำรองก็จะถูกดันกลับเข้ามาในหม้อน้ำอย่างเก่า เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเท่าที่ผมเห็นนะครับรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆในบ้านเรานะครับนะก็จะมีลักษณะระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่3แบบนะครับแบบที่ผมมานำเสนอท่าน นะครับ นะก็หวังว่า ท่านที่ได้ชมนะครับคลิปนี้นะครับท่านก็คงพอจะเข้าใจนะครับ วงจรการทำงานหรือวงจรการไหลของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำทั้ง3แบบ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าดูแล้วมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์นะครับกดถูกใจแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ นะถ้าอยากจะให้มันละเอียดลึกซึ้งกว่านี้นะครับท่านก็ต้องหาโอกาสเข้ามาเรียนกับผมที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ